ทาคือความเชื่อ ปัสสาทะคือความเลื่อมใสในทางพุทธศาสนา เชื่อในที่นี้ ซึ่งเฮาตั้งแต่หลายมีความเชื่อว่าทำดีต้องสู่ดี แต่ความเชื่อนั้นเหตุสองเหตุ ผลสองผล แต่ญาติโยมปออกไม่ออก หมายมีอาจารย์ไวรุษเป็นเก้าเป็นประธานพร้อมด้วย อุปาสกะอุปาสิกา <coughs> ทุกคนทุกท่านปออกไม่ออกทุกคนทุกท่าน มีความศรัทธาหนึ่งในโอกาสคนนี้ ก็เพราะว่าความศรัทธาโดยเต็มเปี่ยมความศรัทธาโดยเต็มเปี่ยมศรัทธา เนื่องในการฮื้อตานศีลสมาธิปัญญาทานะศีละภาวนาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาดังนั้น <coughs> คำประกอบเป็นว่าเนี้ยไปตามน้ำทำตามไปตามตัวน้ำเพียงใดบัวเพียงจันทร์คือหมายความว่าเนี้ยไปอย่าไปให้มันเกินตนเกินตัว แบบน้ำจิ้มบ่อสายจิ้มอันนี้ โดยอาศัยความเปลี่ยนความวิริยะอย่างต้านอาจารย์นี่เพิ่นว่า อ่ากระทำบุญตั้งแต่อายุเก้าขวบมาแล้วอ่าแต่ตุเจ้านั่นก็อยู่วัดตั้งแต่อายุเจ็ดขวบระหว่างตุเจ้า อากรรมจารย์วัยรุ่นนี่มันเข้าออกกันเพราะว่าเขาอยู่ วัดอายุเจ็ดขวบตั้งเจ้านี่ทำบุญตั้งแต่เก้าขวบอาตมาก็ถือ <coughs> อ่าหลักว่าสามห้าเจ็ดเก้าไปแจ้บอกได้หวยจิมเนอร์ อย่าไปเข้าใจว่าทุกเจ้าฮือหวยฮือแสไปใจสามก็คือได้แก่ไตกับพระออกคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณของพระพุทธเจ้าห้าสิบหกแน่ก็เอาละเอาละยกกระดาษมาละอย่าไปเอาอันมาได้เนออ่าคุณของพระพุทธเจ้าห้าสิบหกพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณของพระสงฆ์สิบสี่พอออกมาออกลองรวมดูเหรอ มันมีจำนวนเท่าไหร่ร้อยแปดปัจจัยกาอ่าอันนี้แหละว่าไตร อ่าพระเจ้าห้าพระองค์ก็ห้า <coughs> นากกุสันโธโมโกนากมโนทาโกตโมญาสสรีอริยเมตไตโยปัญจพุทธานามามิหังตั้งกุ้งปามายาเอาองค์ที่ห้านั้นก็จะได้ <coughs> พุทธมาเกิดโปรดโลกไปแหมแหมสองพันอ่ะสองพันห้าร้อยกว่าปีนะโอกาสข้างหน้าเพราะว่าห้าพันพระวษาพระเจ้าอริยเมตไตยะจะลงมาเกิดซึ่งเฮาตั้นตั้งหลายนี่ก็คงโอกาสหน้าคงจะบพลาดแน่เพราะติซอยห้อยตามเป็นระยะระยะ อ่าเจ็ดก็คือได้แก่ <coughs> อภิธรรมเจ็ดกัมปีสังวิทาปุกกะยปะถ้าใคร <coughs> อาจำได้ก็เป็นคาถาจิมเนอสังวิทาปุกกะยปะเก้าก็คือได้แก่นวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประการมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง เหมาะล่ำปะออกไปออกโอ้โห สุดยอดสุดยอดเขาคิสกูฏอ่าถ้าหากว่าคิสกูฏมันก็ไก่จิมปุ้นไปประเทศอินเดียบนเขาเอาเขาอันเนี้ยกับอินตนนท์นี่กับออกมาออกปดโทปดโทปดโทเย็นซุยซุย <laughs> ดังนั้น อ่าความพร้อมความพร้อมอาจารย์จะว่าอย่างพ้อง บอกว่าอย่างนอเอาหน้าเมื่อความพร้อมที่เจ้าก็อย่าถือโอกาสเพื่อป้อนขณะนี้เวลานี้จึง ยะถาวดีวหาปราปริปุเรนทิสากลังเอวเมวะโตตินังเปตนังอุปกปติอิสตังบดิตังตุมังคิปเมวสมิตุสเปเปรนดุสังกปายันโตปนสยถามณีโชติลโสยถาอายุวัฒโกของปอออกไม่ออกทุกคนทุกท่านหมายมีอาจารย์ไวรุศมุณีองค์อารยปภาสพร้อมด้วยปอออกมาออกทุกคนทุกท่าน อ่าจงมีอายุมั่นขวัญยืนยาวธนวัตโกงมีเข้าของหมากทุกสิ่งโอฬารศีลวัตโกงมีศีลแปดประการครบถ้วนยศวัตโกงมียศถาบรรดาศักดิ์หลับล้วนคนจุมพระวัตโกมีกำลังอุดมทั้งไปในและภายนอกวันวัตโกมีผิวพรรณวันอันงามผ่องใส สุขวัตโกมีความสุขกายสบายใจ สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโหตุสัพพตวาบ่ตุกละจาติโลกขวาวินาศจะดำมกำไกวยังตนยังตัวขอตั้นเจ้าทั้งมวลทั้งหลายคือมีสมปานแก่นกล้าหลายมากนักจุงได้มีเป็นเจ้าพญาจักรวรรดิราชโอฬารได้ติดซอยห้อยตามซึ่งจ้างเผือกแก้วและงางอนได้มีม้าอัสดรอันตัวงามอันประเสริฐมีกงจักอันเลิศจงบังเกิดกระบุญจงมีแก้ววิตุนลูกงามผาเสริฐงามล้ำเลิศในโลกกว่า <coughs> เข้าของอันใดใดมีนะอัตตาตัวตนจุงฮืออุดมไปจุงอย่างยุบการถือว่าสตาตนังฮือมีสตาเลื่อมใสดีแม่นจอบศีละตานังขอปอออกมาออกทุกคนทุกด้านฮือมีศีลเหมือนดังเงาแวดอ้อมล้อมตนตัวอิลิตานังฮือมีความละอายต่อบาปต่อความชั่วทั้งมวลทั้งหลายโอตปะตนังมีความเก่งขัวต่ออำนาจป่าประกรรมทั้งหลายทั้งมวลจากะตานังเข้าของใดใดน้อยมากพอออกมาออกพิจารณาแล้วพิจารณาแหมบิดแบ่งแยกตัวเป็นตาลปัญญาตนังฮือมีพญาปัญญาอันผาเสริฐอริยตานังฮือมีทรัพย์ผาเสริฐจงบังเกิดมีมาจงมีพญาปัญญาเหมือนดังเจ้าพระมโหสถมีความอดดังยุติ มีราชกุมารมีสินกินตานไปเรื่อยเรื่อยบ่อยบ่อยใจใจเหมือนดังเจ้าพญาเวสสันตลาลาดอำนาจวาสนาบารมีอันแห่งกล้าดีเหมือนดังเจ้าพญาอัตตากุลปรีฤทธิเตื้องมันดีเหมือนดังเจ้าพระมหาโมคครานเถนเจ้านั้นจุงจะมีตั้งแต่ดิลีจิมเตอ สปีติโยยวสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวตวันตรายโย สุขีติกายโกภวะอภิวาตานาสีลิสนิจัง วัฏฏาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสิ่งที่เกียงขังเจ๊กลงเพลงอังสูงเจ๊กบึงบวงลี่ปอปอก็เชงจีนี่หวังใจโอใจแหงแหงแพงปาหาลือลือลอยลอยทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในโชคดีโชคดีทั่วถึงถึงทั่วเธอ โอ้โห หมอลำหมอลำ